สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนวันนี้ก็เช้าวันที่ 18 นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงกว่าๆนะครับ วันนี้ตื่นสายนิดนึงนะครับ <laughs> อากาศดีนะ ก็เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนเลยนะครับ วันนี้ก็อาจจะ มีน้ำท่วมก็ระมัดระวังขับรถนะครับ แล้วก็ช่วงนี้น่าจะเป็นแบบ ฝนตกกันทั้งอาทิตย์อ่ะก็อย่าลืมพก ร่มนะครับ ใครไปทำงานข้างนอกนะครับ เพราะว่าอากาศชื้นแบบนี้โอกาสเป็นไข้หวัดสูงนะครับ ก็วันนี้ครับเราก็จะมา เขาเรียกว่า มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของไขมันกันนะครับ ไขมันตัวไหนที่แบบ เลวร้ายที่สุดที่แบบอย่าทานเลยทานแล้วแย่แน่นะครับ คือก็ต้องบอกว่าไขมันเนี่ยมันมีไขมันดีกับไขมันไม่ดีนะครับ ไขมันที่ดีเนี่ยก็คือไขมันไม่อิ่มตัวนะครับ ซึ่งอยู่ในพวก ถั่วแอลมอนด์บ้างน้ำมันมะกอกบ้างอะไรพวกนี้ วันนี้จะไม่ได้พูดถึงตัวไขมันดี จะพูดถึงตัวไขมันไม่ดีก่อน ไขมันไม่ดีเนี่ยที่เราคร่าวๆนะครับมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับ คือ1นะครับไขมันทรานส์นะครับ อันที่ 2 ไขมันอิ่มตัวนะครับ อันที่ 3 คอเลสเตอรอล และไอ้3ตัวเนี้ย1 2 3 ตัวไหนมันเลวร้ายกว่ากันครับ ก็ต้องมาเรียงลำดับเลยนะครับ เลวร้ายที่สุดครับ ไขมันทรานส์นะครับ ต่อมาครับ ไขมันอิ่มตัวนะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 ครับคอเลสเตอรอล มาเรียงลำดับเป็นมาดูรายละเอียดครับ ไขมันทรานส์เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเจออยู่ในธรรมชาติเราน้อยมากนะครับ มันมักจะมาจากกระบวนการอุตสาหกรรมและการผลิตนะครับ เพื่อเติม เขาเรียกว่า เพื่อทำให้ไขมันเนี่ย มันสามารถที่จะ เขาเรียกว่าแข็งตัวได้ในอุณหภูมิห้อง หรือว่าสามารถทำให้ตัวไขมันเนี่ยไม่ค่อยเหม็นหืนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอามาทำในทางอุตสาหกรรมมากเพื่อให้ตัวไขมันเนี่ยมันอยู่ได้คงทน มีอยู่ในไหนบ้างก็เช่น เนยเทียมมาการีนนะครับ ครีมเทียมนะครับ หรือว่าน้ำมันบางประเภทนะครับ แล้วก็พวกขนมคุกกี้ต่างๆนะครับ ที่มันทานและอร่อยครับ หรือว่าเฟรนช์ฟรายไก่ทอด หรือว่า potato chip ก็คือพวกมันฝรั่งอบกรอบต่างๆ มันฝรั่งทอดกรอบ พวกนี้นะครับจะมีไขมันทรานส์สูงมาก ก็ต้องบอกครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทางอเมริกานะครับ FDA อเมริกาเนี่ยตั้งแต่ปี 2015 แล้วเนี่ยมีออกกฎหมายมาแล้วบอกว่าเฮ้ยตัวไขมันตัวนี้เนี่ยมันทำเป็นให้เป็นเราเป็นโรคหัวใจรุนแรงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามใช้นะครับ แต่ให้เวลา 3 ปีก็คือ 2015 ถึง 2018 เนี่ยเขาให้ลดลงเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ในอเมริกาก็คงลดลงไปเกือบหมดแล้ว แต่ของไทยเนี่ยเราเพิ่งออกมาปี 2018 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่หมด เพราะว่ามันจะหมดไปแถวปี 2021 ใช่ไหมครับ มันมีระยะเวลา เพราะฉะนั้น สิ่งที่ดีที่สุดขอให้ท่านดูที่ฉลากอาหารนะครับว่ามีไขมันทรานส์เป็นส่วนประกอบหรือเปล่า ถ้ามีไขมันทรานส์เป็นส่วนประกอบก็แนะนำว่าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องทานนะครับ ทานน้อยหรือทานมากก็ไม่ดีทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นไขมันตัวที่เลวร้ายที่สุดก็คือไขมันทรานส์ครับนะครับ ต่อมาครับไขมันตัวที่ 2 ที่ไม่ดีก็คือ saturated fat หรือว่าไขมันอิ่มตัวนั่นเอง ไขมันอิ่มตัวเนี่ยนะครับก็มีอยู่ในอาหารหลากหลายนะครับ ก็เช่นแบบ มันหมูหรือว่าน้ำมันบางชนิดนะครับ หรือว่าของทอดนะครับ พวกนี้นะครับก็เป็นไขมันที่ไม่ค่อยดีนะครับ หมูกระทงหมูกระทะนี่โอ้โหอร่อยนะ ผมก็นานๆกินทีได้นะครับ ไม่ได้ว่าห้ามนะครับ แต่ว่า นานๆทานทีเพราะว่าทำให้เสี่ยงเป็นโรคหัวใจนะครับสำหรับตัวไขมันอิ่มตัวนะครับ ส่วนตัวที่ 3 ครับคอเลสเตอรอลคอเลสเตอรอลนี่ต้องบอกตามตรงว่าในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้บอกว่า ห้ามทานคอเลสเตอรอล แต่โดยส่วนใหญ่แล้วอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงมักมีไขมันอิ่มตัวสูงนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกอย่างครับ อาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงบางอย่างไขมันไม่อิ่มตัวสูง เพราะฉะนั้นสามารถทานได้พอสมควรนะครับ ก็คือเช่นไข่แดงเป็นต้นนะครับ หรือว่าเป็นพวกอาหารทะเลนะครับ ปลากุ้งนะครับ ปลามันๆนะครับ กุ้งนะครับ แล้วก็ปลาหมึก พวกนี้มีคอเลสเตอรอลสูงนะครับ แต่ว่าไขมันอิ่มตัวเนี่ยไม่สูง เพราะฉะนั้นสามารถที่จะทานได้ แต่ก็ไม่ใช่ทานทุกวัน ก็ให้ทานสลับกันไปครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ท่านก็จะรู้แล้วครับวันนี้ว่าไขมันตัวไหนควรหลีกเลี่ยงครับ อันดับ 1 คือไขมันทรานส์ อันดับ 2 คือไขมันอิ่มตัว อันดับ 3 ก็คอเลสเตอรอลพอทานได้นะครับ ไม่ได้ห้ามอะไรมากมายนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกคนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย